วันนี้นะก็จะมาขายสไลม์สามกระปุกนะ เดี๋ยวก็จะให้ดูกระปุกแรกกระปุกแรกสิบบาทนะ เราจะไม่พูดแบบช้าๆแล้วนะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว แล้วดูความนุ่มของมันดิ มองเห็นไหมอะ เห็นนะ
ค่ะก็ยืดประมาณนี้นะคะ
เราถ่ายกันสองคนนะ อีกคนนึงถ่ายอีกคนนึงบอกนะ เพราะว่าถ้าถ่ายคนเดียวมันจับไม่ได้นะ โอเค อันนี้คือ
มาดูกระปุกต่อไปกันเลย
เป็นกระปุกประมาณกี่บาทแล้วอะสิบห้า
สิบห้าค่ะ
เราขายในราคาเพียงเท่านี้เราจะไม่เพิ่มราคา แต่ว่าถ้าซื้อครบสามกระปุกก็จะมีของแถมให้เป็นไมโลดี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นชักโกชี่ไมโลดี้นะ
นี่นะคะความยืด
โอเคมาดูขนาดต่อไป เราจะไม่เอาออกมาให้ดูไหมสิบห้าบาทนะจำไว้เลย
ขนาดต่อไปกันเลยนะคะ
นี่คือขนาดใหญ่สุด ยี่สิบบาทนะ นี่ไง ขนาดใหญ่ นุ่มนะ อันนี้มันนุ่ม
นุ่มจริงๆนะคะนี่ความยืดนะคะนี่คือตัวอย่างของเรานะ
นี่คือมันไม่ค่อยยืดนะ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่าก็แห้งมากที่สุดเท่าที่เราเคยทำมานะ โอเค ของแถม ถ้าจะซื้อสามกระปุกนี้ก็จะมีของแถมไปให้ เดี๋ยวจะมาบอก
แล้วก็จะมีส่วนลดด้วย
ถ้าทั้งหมดนี้รวมเป็นสามสิบห้าบาทถูกไหม
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าบาทนะ แล้วสิ่งนี้จะลดให้เหลือแค่เพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้นนะ โอเค ของแถมก็จะเป็นซักกะชี่ไมโลดี้นะ
สโลนะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดู
สโล
นี่นะคะ
สโลมากๆนะ
ค่ะนี่
โอเคนะ สามกระปุกเท่านั้นนะ
ค่ะ
ไม่สองกระปุกหรือว่าจะซื้อเป็นขนาดใหญ่สุดสามกระปุกก็ไม่ได้ ต้องเป็นสามขนาดสามกระปุกเท่านั้น
ค่ะถ้าเกิดเราซื้อสองกระปุกนะเราก็จะแถมให้
เป็นเล็กกว่านี้นิดนึงนะ
ประมาณ เล็กกว่านี้
โอเค
แต่เป็นสกุชี่เหมือนกันนะคะ
แต่
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะถ้าเกิดจะ <clears throat> ไอ้นู้นนะคะจะซื้อนะคะก็โทรมาเบอร์นี้นะคะศูนย์แปดห้า
แปดห้า
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สองห้านะคะค่ะถ้าไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ P A T A หนึ่งสองศูนย์หก ไม่มีวรรคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ